แต่มาอยู่นี่หัวหน้าจอยครับผม
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ mTk-channel ของเรานะคะ ก็พาท่านผู้ชมมาร่วมงานแรลลี่นะคะ เป็นแรลลี่ชมของดีศรีสะเกษค่ะ ขณะนี้อยู่ที่จุด finish แล้วนะคะ ก็จะเป็นการร่วมฉลองชัยนะคะ ซึ่งวันนี้เองนะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับผู้เข้าร่วมงาน แล้วเราจะถามความรู้สึกของผู้เข้าร่วมนะคะ ว่าแต่ละคนเขารู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มาร่วมงานครั้งแรกหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับเพิ่งได้มีโอกาสมาร่วมงานครั้งแรกครับผม
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมอะค่ะ
อ๋อ สนุกมากเลยครับ นี่เราเตรียมตัวกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ศึกษาเส้นทางมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็รู้สึกท้าทายแล้วก็สนุกมากเลยครับ
ค่ะ แล้วเกมแล้วก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ
โอเคมากเลยครับ เกมนี้ก็สนุกดีครับ ก็แบบมีอะไรให้เห็นแบบแปลกใหม่อะครับผม
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเก็งรางวัลอะไรไว้บ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
แน่นอน เพราะว่าเรามีการเตรียมการมาอย่างดีนะครับ ก็มีเกมรางวัลรถสวยใช่ไหมครับ แล้วก็ เพื่อนซีหันษานะครับ เพราะว่าโต๊ะเราก็แบบว่ารักกันสามัคคีกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้สักรางวัลแน่นอน
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปพบกับผู้ชมที่มาร่วมแล้วก็อยู่บนโต๊ะอาหารดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะไม่ทราบมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากมุกดาหารครับ
โอ้ยมาไกลเลยนะคะ ไม่ทราบข่าวจากใครคะเนี่ย
อ๋อพอดีมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้พอดีว่าโอเคได้ ทางผมเองก็ยังไม่เคยมาแถบนี้แล้วก็ยังไม่เที่ยวแถวนี้ก็เลยว่าโอเคถ้ามาร่วมแรลลี่ตรงนี้คงจะได้มาเที่ยวด้วยคงจะโอเคครับ
แล้วประทับใจมากไหมคะกับจังหวัดศรีสะเกษอะค่ะ เห็นสวนผลไม้เห็นป่าเขารู้สึกดีไหมคะ
ประทับใจแล้วก็ตกใจด้วยครับเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่าเอ้ยศรีสะเกษมีผลไม้ที่ปลูกแบบนี้ได้ด้วยเหรอก็ถือว่าโอเคผมก็อยากให้ทุกคนลองมาชิมกันแล้วก็มาร่วมงานนี้ด้วยครับ
โอ้โหค่ะ แล้วอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถูกปากถูกใจไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวลองชิมดู
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับช่วงนี้เราก็จะไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะพบกับบรรยากาศต่อไปในช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สัญญาชั่วนิดนิรันดร์ จะไม่แปรผันผูกพันแต่น้องคนดี งามปาน ฉันหวัง ฝากชีเจ้านกน้อย
สวัสดีครับ ช่วงนี้เราก็เข้าสู่การ ดูว่า เรามาท้าทายความสามารถของผู้เข้าแข่งขันกันดีกว่านะครับมาเลยครับ ตามมาเลยครับ คุณครับ ถ้าพูดถึงผาหมออีแดงเนี่ยคุณจะนึกถึงอะไรครับ
จินตลาครับ
ไหนลองหน่อยสิครับ
มาอีแดงคำแพงมีหม่องเที่ยวมาหา
ยางชุมน้อย
ผู้บ่าวยางซุ่มอยากตุ่มกอมพยอมเมืองสัว
วารินชำราบ
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา
ให้ไปถึงนครสวรรค์
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ
บางปะกง
บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอนงก็คงเลื่อนเลือนกะล่อน
กรุงเทพ
ไม่ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ